สาบานในสวนท้อของเล่าปี่กวนอูและเตียวหุยคือจุดเริ่มต้นของความเป็นพี่น้องร่วมสาบาน ร่วมอุดมการณ์เดียวกันของตัวละครเอกฝั่งจ๊กก๊กทั้ง สาม คน เรื่องราวเป็นยังไงพลิกหน้าประวัติศาสตร์ไปพร้อมกับมาดามเลยค่ะ จากที่เล่าปี่เห็นประกาศของทางราชการเรื่องรับสมัครอาสาชาวเมืองไปปราบโจรพวกผ้าเหลืองแล้ว เตียวหุยซึ่งก็ยืนอ่านประกาศอยู่ด้วย เห็นเล่าปี่มีอุดมการณ์เดียวกัน จึงชวนกันไปพูดคุยที่โรงเตี๊ยมแห่งหนึ่ง ขณะที่ทั้งสองกำลังหารืออยู่นั้น กวนอูซึ่งขับเกวียนมาถึงหน้าร้านก็ตะโกนบอกเสี่ยวเออว่า เอาสุรามาโดยเร็ว เราจะกินแล้วรีบไปรับใช้แผ่นดิน เล่าปี่และเตียวหุยได้ยินดังนั้น จึงรู้ว่ากวนอูมีจุดมุ่งหมายเดียวกัน เตียวหุยจึงชวนทุกคนไปที่สวนหลังบ้านของตัวเอง พร้อมทั้งสาบานเป็นพี่น้องร่วมสาบานไปจนวันตาย จากเหตุการณ์สาบานในสวนท้อนี่เอง จึงเกิดเป็นประโยคอมตะที่เล่าปี่ให้ความหมายลึกซึ้งว่า ไหมเส้นเดียวไม่เป็นด้าย ต้นไม้ต้นเดียวไม่เป็นป่า คนคนเดียวไม่อาจจะเคลื่อนภูเขาได้ฉันใด เราจึงต้องสมานสามัคคีไว้ให้ได้ฉันนั้น ช้าก่อนท่านเล่าปี่ มาดามขอร่วมสาบานด้วย